สวัสดีครับผมฆาแวนKhamdeeเกษตรกรมืออาชีพวันนี้เราจะพามาดูเครื่องแยกกากมูลสัตว์ว่าปัจจุบันนี้เราพัฒนาไปถึงไหนอย่างไรถ้าเทียบกับรุ่นแรกๆที่เรานำเสนอไป วันนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เราอัพขึ้นมาทั้งเป็นเครื่องอัดแล้วก็ตัวปั๊มดูดอันนี้ตัวปั๊มดูด เดิมเราจะเป็นปั๊มคล้ายๆปั๊มหอยโข่งที่ไว้ใช้ดูดเลนหรือดูดวัสดุที่เป็นสิ่งเหลวๆที่ไม่ใช่น้ำอย่างเดียวขึ้นมาออกแบบเป็นอย่างนั้นเพื่อให้ดูดมูลสัตว์ที่เป็นขี้ไม่ว่าจะเป็นขี้เยอะๆหรือน้อยๆมันก็สามารถดูดขึ้นมาได้แต่ขณะเดียวกันมันก็มีข้อจำกัดเพราะว่ามันเป็นปั๊มแบบหอยโข่ง แต่ปัจจุบันเราจะเป็นปั๊มแบบเกลียวสกรูอันนี้เรามาติดตั้งที่ฟาร์มนี้ไว้พอสมควรแล้วแล้วก็มาลองทดสอบหลายครั้งแล้วจากปัจจุบันที่เราติดไว้นี่ก็หลายเดือนแล้วก็ทดสอบดูแล้วอันนี้เราการตีได้ว่าสูบได้ดีกว่าปั๊มแบบเดิมเร็วกว่าเดิมแม้แต่มูลสัตว์ที่เป็นข้นๆก็สูบขึ้นมาได้ดีมากซึ่งอันเดิมที่เป็นมีข้อจำกัดถ้ามูลสัตว์ข้นเกินไปเขาจะดูดไม่ค่อยได้แล้วก็ต้องเติมน้ำเพื่อให้เพิ่มปริมาณความเหลวมากขึ้นใช้มอเตอร์ที่4กิโลวัตต์ 5.5 แรงม้า แล้วก็ท่อส่งที่3นิ้วส่งมาเข้าเครื่องมาถึงเครื่องก็จะเป็นตัวใหม่ที่เป็นสกรูยาวขึ้นแล้วก็มีช่องว่างใหญ่ขึ้น แล้วข้างหน้าก็จะเป็นใช้เกลียวอันนี้เราก็ทดสอบแล้วก็ส่งไปหลายฟาร์มแล้วที่เป็นรุ่นนี้ ก็ปรากฏว่าใช้ได้ดีมากแล้วก็สามารถอัดได้เร็วขึ้นใช้เวลาน้อยลงแล้วก็มีความแห้งที่ดีขึ้น อันนี้ก็อัดไว้เมื่อเช้าเรียกว่าหมาดๆเลยใกล้แห้งเลยหยิบไม่ติดมือแล้วที่เราเห็นถังบ่อขนาดนี้ประมาณ12คิวที่ทดสอบแล้วใช้เวลาประมาณไม่ถึงชั่วโมง เห็นเจ้าของฟาร์มบอกว่าใช้40นาทีไม่แน่ใจว่า เขา พูดจริงหรือเปล่าวันนี้ต้องคุยกับเจ้าตัวหน่อยสวัสดีครับพี่นึกครับ
สวัสดีครับ
ขอถามหน่อยอันเนี้ยจากที่สูบมาเต็มบ่อใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
วันนี้ใช้ประมาณ 40 นาทีครับ
อันนี้40นาทีขนาดประมาณ12คิวก็ถือว่าเร็วมากถ้าเทียบกับปั๊มตัวก่อนเล่าให้ฟังหน่อย
เร็วครับ ครับตัวก่อน <laughs> หลายชั่วโมงครับบ่อเนี้ยประมาณอย่างน้อยๆก็ต้อง4 ชั่วโมง
ถึงจะหมดบ่อ
ครับ
แล้วก็ปัญหาเรื่องลูกปืนแตกบ่อย
บ่อยครับ
อันนี้ตั้งแต่ติดตั้งยังไม่แตกเลย
ยังครับ
อันนี้ก็หลายเดือนแล้ว
ครับ
ฉะนั้นอันนี้คือตัวที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อลบข้อบกพร่องของปั๊มตัวที่แล้ว
ครับ
เราก็พัฒนามาเป็นตัวนี้แล้วจุดเด่นของมันมีอะไรอีกบ้างที่อยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยของปั๊มตัวนี้
ก็เรื่องปริมาณน้ำหมายว่าความข้นความหนืดอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีผลกับตัวนี้
ครับ ครับ
แล้วก็เศษพวกหญ้า พวกฟางพวกอะไรเงี้ย จะไม่ค่อยติดเครื่อง
อ๋อเพราะเราเลี้ยงวัวยังไงฟางต้องมา
ครับ
แล้วเห็นพี่นึกบอกว่าสกรูมันจะช่วยตัดด้วย
ใช่ช่วยตัดฟางที่ชิ้นยาวๆที่วัวมัน ไม่ได้เคี้ยวมาเงี้ยครับ
ในเมื่อเรามาดูถึงที่แล้วเปิดให้ดูเลย
อ่ะโอเคครับครับผม
จะได้รู้ว่าเป็นยังไง ที่ฟาร์มแห่งนี้ไฟจะเป็น 220 โวลต์ ฉะนั้นเราก็เลยต้องมีตู้อินเวอร์เตอร์คอยควบคุมการจ่ายไฟ ตอนนี้ปั๊มก็ทำงานแล้วครับ เราจะเห็นว่าปั๊มสูบน้ำขึ้นมาแล้วพร้อมขี้พร้อมมูล อันนี้ คือท่อน้ำที่สูบน้ำพร้อมมูลขึ้นมา เราก็มาใส่เข้ามาสู่ท่อบนอันนี้ แล้วมันก็จะไหลสู่กระบวนการคัดแยกในเครื่องคัดแยกตัวนี้ ส่วนที่มันผ่านการคัดแยกไม่ทัน เขาก็จะ flow ออกด้านนี้ เพื่อเอามาสู่ กระบวนการที่ ถังกักเก็บเพื่ออะไรเพื่อเอาไว้ใช้ นี่ส่วนหนึ่งที่ประโยชน์จากเขาคือเอาไว้ใช้กวนให้ระหว่างขี้กับน้ำมันเข้ากันได้ดี อันนี้นะครับเราจะเห็นว่า ค่อนข้างแห้งแล้วก็ออกเร็วมาก 12 คิวใช้เวลา 40 นาทีเสร็จเรียบร้อย แล้วปั๊มรุ่นใหม่ที่เราเห็น มันจะมีค่อนข้างเป็นกากค่อนข้างสูงเห็นเศษฟางมา เพราะว่าอะไรปกติแล้วเศษฟางมันจะเข้ามายากมากถ้าเป็นปั๊มแบบเดิมส่วนปั๊มอันนี้เป็นปั๊มสกรูเราจะเห็นเศษฟางมันเข้ามา เพราะว่ามันสามารถดึงเข้ามาได้ถ้าเป็นปั๊มรุ่นเดิมดึงไม่ได้เพราะจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นเศษฟางเศษอะไรที่ไม่ใช่ ถุงพลาสติกอะไรพวกนี้มันเป็นปุ๋ยได้หมดหลายบางฟาร์มก็สามารถเอาไปกรอกถุงขายได้เลยบางฟาร์มก็อาจจะไปผึ่งแดดสักประมาณ ครึ่งวัน แล้วก็เอาไปใส่ถุงจำหน่าย หรือบางฟาร์มก็อาจจะผึ่งแดดสัก1 วันมันก็แห้งแล้ว จริงๆเครื่องเราใช้ได้กับทุกมูลนะทุกฟาร์มไม่ว่าจะเป็นฟาร์มวัว ฟาร์มไก่ไข่นะครับแล้วก็ ฟาร์มหมู แล้วล่าสุดที่เรากำลังติดตั้งคือฟาร์มนกกระทาฉะนั้นทุกอย่างที่เป็นกากเราเชื่อว่าเครื่องเราสามารถจัดการได้หมด ไม่ว่าจะเป็นขี้อะไรแล้วแต่ อธิบายหน่อยว่าเครื่องตัวนี้พอติดตั้งเครื่องอัดตัวใหม่สิ่งที่ได้รับสิ่งที่มองเห็นประโยชน์ของมัน
เรื่องระยะเวลาครับรวดเร็วไม่ต้องใช้เวลานานเหมือนทุกครั้งต้องรอกันเป็นครึ่งวันเดี๋ยวนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งทำให้เราประหยัดเวลาไปเยอะแล้วก็คิดว่าค่าไฟอะไรก็น่าจะประหยัดไปด้วย
ประหยัดเวลาค่าไฟแล้วก็ใช้น้อยลง
ครับ
โอ้ถ้าค่าไฟนี่ประหยัดหลายเท่าเลย
ครับ
เพราะเดิมสมมติว่า4 ชั่วโมง
ครับ
อันนี้เหลือไม่ถึง1
ไม่
ชั่วโมง
ถึง1 ชั่วโมงครับ
หายไป3 เท่ากว่า
แล้วก็เรื่องตัวกากมันจะค่อนข้างแห้งกว่ารุ่นเก่ารุ่นเก่าอาจจะใช้เวลาผึ่ง2 วัน 3 วันวันก่อนเอาไปตากก็คือว่าผึ่งเช้าเย็นก็คนกรอกได้เลย
เรียบร้อย ตอนนี้ยอดจองขี้ก็ยังส่งไม่ทัน
ยังครับ
มันผลิตไม่ทันหรือเราส่งไม่ทัน
พอดีเครื่องรุ่นเก่าที่รับออเดอร์ไว้ <laughs> ไม่ทันแต่ตอนนี้น่าจะทันแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
คือผลิตไม่ทันก็ไปใส่พวกต้นไม้ผลไม้อย่างเงี้ยแล้วก็พืชพวกพืชใบทั้งหลายฝรั่งชมพู่อย่างเงี้ย
ถ้าใครสนใจ inbox เข้ามาคุยหรือโทรมาสอบถามได้เลยทางเพจคำวีการเกษตรหรือสอบถามผมโดยตรงฆาแวนKhawaen Khamdee หรือจะมาดูที่ฟาร์มที่ตรงนี้ฟาร์มพี่สมนึกสามหนุ่มฟาร์มอยู่ที่ตำบลดอนกระเบื้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรียินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ